ดูครับดูไว้ มุ้ยคุยอะไรปะอ๋อ
โอ้ยพอแล้วบ่เจ็บ
ทำ
เอาเนี่ย
ทำกระเป๋าใส่ต้นพริกนะครับผม วิทยาแต่ว่าหรอ
หืม
วิทยาแต่ว่าหรอ
มันก็แบนบัดตีแบน
เนี่ยครับ <coughs> ถ้าใส่ในกระเป๋า ที่เป็น ผ้าหรือกระเป๋าเป็นกระสอบนี่มันจะเหี่ยวนะครับอันนี้เราจะคือเอาตอนแรกนี่แหละเทนมุ้ยโพลาตอนอย่าปะ
อืม
คืออันนี้คือเอาไว้ใส่ต้นพริกนะที่แบบมันอยู่ซ้อนกันอ่ะหลายๆต้นเป็นไปกล่องอ่ะ ดึงออกมาแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผมมันจะได้ไม่เหี่ยว ไปเละ ไปเละ โอ้โห <coughs> มา เร็ว เร็ว เร็วมานี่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  ไปเละ นั่งลง นั่ง นั่งลง ไม่นั่งละ <coughs> หมอกเต็มเลย <coughs> เละ เยี่ยมไม่ได้ครับเยี่ยมจะมาสักทีเลย น้องก็สงขอมากันจะทิ้งสาวไปดูว่าข้างใน ไอ้ผู้บ่าวนอนหน้า <coughs> มันปูเข้ามา เอาแมวด้วยไหมฮะ โน โม อ๋อ มีไม่ไม่ได้อยู่บ้าน ฮะ อะไรละ เอะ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 ไม่ได้ไม่ได้ห้ามขึ้นห้ามขึ้นอย่าขึ้น อะไรปลาป้ามุนเลย
อันนี้ตัวขึ้นมาได้
เราจะไปดูครับแม่ จะไปดูแม่ ถางหญ้า อะโวคาโด มาไปเลยมา อยากวิ่งใช่ไหมมาเลย อยากวิ่งใช่ไหมเออขึ้นไปเลย <coughs> ไปนำหน้าเลย นำหน้านำหน้านำหน้าเร็วนำหน้าเร็ว นำหน้าเลยไปเล่นนำหน้าเลย อะโวคาโดครับผมมาดูอะโวคาโด โม มา <coughs> อยู่นี่มาอยู่นี่ โอ้ดูบุกครับบุกขึ้นเยอะเลยเห็นไหม บุกหลังบ้านครับผมบุกขึ้นเยอะแล้ว <coughs> โอ้โหสุดยอดเลย มวย นักรอบร้อนแรกเลยว่าลูกร้อนแรกไม่แบบยังวะ เอาสักกว้างเลยครับผมโอ้โห นี่ครับตัวอะโวคาโดครับผมพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับ <coughs> นะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับผม เนื้ออยู่ในสวนฮะสวนนี้ปีมีทั้งบกแล้วมีทั้ง อันนี้รู้อันนี้ไม่รู้มันเรียกว่าชื่ออะไรนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ กล้วยเยอะเลยนะครับผมนี่ นะรอบๆครับให้ดูรอบๆนะครับผม นะครับ <coughs> เดี๋ยวพา ใบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <coughs> ไม่รู้ครับลองปลูกดูแหละดีไม่ดีไม่รู้ครับ ข้าวโพดด้วยเห็นไหม ไอ้ไปเลย ไม่ได้วิ่งเหรอเหมือนคนไม่ได้วิ่งไปเลย ข้าวโพดเลยครับข้าวโพดนี่ไม่ค่อยดีเนาะข้าวโพดนี่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับผม ครับมา โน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  โอ้ตัวนี้เต็มเลยครับตอนแรกยังไม่ขึ้นขนาดนี้เนาะ <coughs> มันจะมีใบเนี่ยมันจะใบหนาเนาะอันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับใบหนามากเลยครับผมขอดูครับ ต้นแรกต้นนั้นนะครับผม ถ้ากล้องเร็วไปผมขออภัยนะครับผม <coughs> โม กลอนเล็กแล้วลูกกลอนเล็กมองมายังปะ ถังสักกว้างเลยครับผม โห <coughs> นี่เลย เล็กเล็กเราได้ จีลู่น้ำมาหรอจีลู่เนี่ย ไม่มาเล่นเดินมาจีลู่หรอพ่อจีลู่เด้อ มันไม่ใส่ถุงมือ ฮะ ไม่ว่าตรงนี้เนาะไม่ว่าหญ้ามันยังหญ้านี่ถอนมือได้ครับมันไม่มีหนามเนาะ ถ้าข้างล่างนี้ต้องใช้ถุงมือนะครับมีหนามครับผม นี่ก็อะโวคาโดครับผม กรอบพอดีเหรอมั้ง อ๋อกรอบแกเนี่ย สู้สู้รับบุหรอสู้เราบังกลอนนอรอ ขาเลยสิ
ก็เอาปืนมองกับคู่กรอกแก
ฮะ
ก็เอาปืนมองกับคู่กรอกแก เอาปืนว่าแบบมันไม่ก็กรอกก็ก็ลูกก็ปืนมองกับกรอกแก
ไปดูโอ้ยเลย ไปเละถอนหญ้าเร็ว
ก็ก็ก็ชอบช่วงนี้ช่วงนี้ ก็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 
อันแรกแหละมึงกรอนแรกเลย เล่นแล้วพี่มา ไม่ได้ช่วยเลยนะวันนี้
ว่าเลย
ปฏิบัติ
อ่ะ มาว่าบ้านเราพ่ออยู่อะไรกู
เช้ายังไม่ได้กินข้าวนะแต่กลับมาจากไร่ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ โอ้ที่ดูจะเบื่อเนี่ยด่า มันก็แล้วก็เรื่องอะไร ที่แค่โลเฮที่บัวให้เดียวมั้งเด้อ
อ่ะ
ที่บอกโลไหนให้เดียว
คือบอกเรา คือไปอ่ะคือคือไปอ่ะคือ
ที่เพื่อนเหรอครับ ที่บอกโลได้ไหมอ่ะ
มาคือคือ
สิละหนึ่งต้นนะครับอันนี้ก็ <coughs> ทางถนนนี่ต้องต้องซ่อมใหม่นะ <coughs> เป็นเลยเดี๋ยวก็งูกัดเราไปเลยนี่ <coughs> งูกัดมานี่ ไม่ไหวเนอะไปเลยเอ้ย <coughs> โอ้ถนน ที่เพื่อนเราไม่เสียมัวเกนี่เลย ที่บอกโลอะ <coughs> ไม่บ้า แล้วก็ที่บอกโลอะ <coughs> สดชื่นดี ครับก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้ดูต้นนี้โคตรใหญ่เลย หมกตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับผม สะใจจริงๆ นี่ นี่ มูตะโคดา อัดราลาโม ตะโคดด้วยอะไร ถึงไม่เขามีมาเนี่ย อามาจะละ ฮะ ปอวันนี้เคยเลย อ๋ออันนี้มันคนละยี่ห้อนะไม่ใช่คนละคนละพันธุ์ คน คนละพันธุ์นะอันนี้คือ อันนี้อันนี้เขากินได้ครับตัวนี้ครับตัวนี้กินได้นะครับเนาะ อันนี้กินได้อันนี้ก็มีอีกนะครับผม นี่ครับเหมือนกันเลยไหมนี่ครับอันนี้คือไม่ไม่ใช่นะสองอันนี้คนละอย่างนะครับผมดูใบลักษณะใบครับนี่ครับ แต่ต้นคล้ายกันแต่คนละอย่างครับผมแต่มันสามารถกินได้ครับอันนี้ กินแต่ทำ พอไหมยาโม พอเนี่ย เขาต้มนะครับต้ม โอ้ ต้มได้ครับเขาไปกินได้ครับตอนนี้ครับผม โอเค ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมนะครับเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ